สวัสดีครับ พบกับ Jojoe Distortion นะครับผม วันนี้เรากลับมาอีกรอบนะครับ เราจะมาชมกันนะครับผมวันนี้เป็นเหรียญหลักเหรียญนิยม เป็นหลวงปู่ดูนะครับพรหมปัญโยวัดสแก เหรียญเศรษฐีนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจำนวนการสร้างนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ <coughs> จะมีการสร้างนะครับ คือ เหรียญเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อตะกั่ว เนื้อนวะนะครับ ดูครับ เหรียญเนี้ย ประวัติการสร้างเนี่ย <coughs> ไม่ได้ชื่อว่าเหรียญเศรษฐีตั้งแต่แรกนะครับผม ไม่ได้ชื่อว่าเหรียญเศรษฐีตั้งแต่แรกนะ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาแล้วยอดคนจองน้อยมาก น้อยมากๆ จนทำให้ลูกศิษย์นะครับ ไปกราบเรียนหลวงพ่อนะครับว่า ให้ขออนุญาตหลวงพ่อ ให้สร้างน้อยนะครับ <coughs> สร้างในจำนวนที่น้อยลงกว่าเดิมนะครับ ลดจำนวนการสร้างลงนะครับ เพราะว่ามียอดจองน้อยมาก แต่หลวงปู่นะครับ ได้พูดนะครับ ได้ได้เรียนให้ลูกศิษย์ทราบนะครับว่า เหรียญรุ่นเนี้ยไม่ต้องนะครับ ลดจำนวนการสร้าง เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะเป็นที่หาหรือว่าต้องการกันนะครับ เหรียญเนี้ยใครได้ห้อยใครได้ใช้นะครับ ปฏิบัติตามธรรมะของหลวงพ่อก็จะทำให้รวยนะครับ เป็นเศรษฐีนั่นเอง <coughs> ขออภัยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเศรษฐี หลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามหนึ่ง เป็นเหรียญที่ผมชื่นชอบมาก ใน ในบรรดาเหรียญของหลวงปู่ดู่ผมก็จะชอบเหรียญนี้นะครับ เหรียญเศรษฐีแล้วก็เหรียญยันดวงนะ สองเหรียญที่ผมชอบนะ เหรียญนี้ ห้อย <coughs> อยู่ในคอนะครับ เพิ่งได้มานะ เพิ่งได้มา แล้วก็ เลี่ยมกรอบเงินมานะครับ เจ้าของเก่าเลี่ยมกรอบเงินมาให้เลย ดูครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกัน นี่จะเป็นเดิมๆเลยนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็จะมีจานด้วยนะ ดูใบหน้าหลวงท่าน ใบหน้าหลวงพ่อท่านนะครับ ให้จำที่ใบหน้าหลวงพ่อท่านไว้เลยนะครับผม จมูกคิ้วตาต้องเป็นเม็ดนะ เม็ดตาเนี่ย หูเนี่ย ถึงแม้จะเป็นเหรียญ <coughs> ปั๊มบล็อกตื้นนะ แต่ความคมชัดจะยังมีอยู่นะครับ ความคมชัดจะยังมีอยู่ ดูจมูก ดูตานะครับ ดูเปลือกคิ้ว ดูหู ดูโหนกแก้ม ดูปาก แล้วก็จะมีเส้นรอบๆ รอบๆแขน รอบๆร่างกายหลวงพ่อเนี่ยครับ สังเกตดูไหมครับ จะเป็นเส้นรอบเหมือนวาดรูปเนี่ยครับ เส้นรอบๆ วิ่งเงี้ย เส้นรอบๆวิ่งอย่างเงี้ย <coughs> โอกาสแท้ก็สูงเลยนะครับ ดูที่จีวรท่านนะครับ ถึงแม้จะเป็นปั๊มแบบนูนต่ำนะครับ ปั๊มแบบว่านูนต่ำนะ ไม่ได้หนาเหมือนสมัยนี้นะครับ แต่ดูความคมชัดสิครับ ดูสังคติดูจีวรสิครับ คมไหมครับ ดูครับ สังคติดูจีวร ดูผ้าประคต มือท่านเนี่ยซ้อนกันนะครับ ดูนิ้วเท้า สังคติข้างล่างนี่ก็เป็นตำหนิอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ดูครับ มันจะคมๆนะ เป็นริ้วรอยคมๆ ดูครับ เป็นริ้วรอยคมๆ แล้วก็จะมีด้านข้างเข่าซ้ายเข่าขวา ด้านข้างเข่าซ้ายเข่าขวาเนี่ยจะมีรอยจาน จานซ้ายจานขวาเลย เป็นหลวงลุงดำจานนะครับ เป็นหลวงลุงดำจานนะ ยุคหลังๆมาจะเป็นหลวงลุงดำจานนะครับ เหรียญนี้จะมีแค่เนื้อทองคำนะครับ ที่หลวงพ่อหลวงปู่ดู่ท่านจานให้นะ ให้จำโค้ดไว้ดีๆนะ มันจะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญนี้ธรรมชาติเดิมๆ ดูโค้ดนะครับ จำโค้ดไว้นะทุกคน โค้ดจะเป็นโค้ดโบนะ แต่ผมเป็นเด็กรุ่นใหม่ผมก็จะเรียกว่าเหมือนตัวดีเนาะ <coughs> ตัวดีตัวเล็ก จะเหมือนตัวดีตัวเล็ก รอยจาน อักขระท่าน ลองดูครับ ก็จะเขียนว่า พรหมปัญโย ข้างหน้าเหรียญนะครับ พรหมปัญโยดู วัดสแก ศรีอยุธยานะ จะตั้งเป็น จะตั้งเป็นขอบเลยนะครับ เป็นเส้นเลยตั้งเลย ดู ตั้งเลย ผมติดหน่อยนะ ติดพระผมมาหน่อย มันเป็นพวงหนักเลย มองเห็นกันหรือเปล่าครับ ดูครับ จะตั้งเป็นเส้น <coughs> เป็นผิวมะระ ตั้งเป็นเส้น แต่ข้างในเส้นนี้ก็จะเป็นรอยย่นย่น รอยขนแมว ดูครับ ชัดๆเลย ของแท้ต้องมีนะครับ เก๊ทำไม่ได้นะ ตัวหนังสือเก๊ทำไม่ได้นะ ส่องเข้าไปอ่ะ เนื้อ เนื้อตัวหนังสือเก๊ทำไม่ได้เลยนะ ตัวยันเนี่ย จะย่นเหมือนผิวมะระเลยครับ เข่าซ้ายเนี่ยเห็น เห็นขีดเนื้อเกินไหม เสียดายเพราะว่า <coughs> ผมไม่ผมเลี่ยมไปแล้วนะ ไม่งั้นจะให้ดูขอบเหรียญ เก๊ทำเหมือนยากมากบอกเลย เรามาดูข้างหลังกันครับ <coughs> ข้างหลังกันเนี่ย ก็เป็นตัวตัดสินเก๊แท้ได้เหมือนกัน เป็นตัวตัดสินเก๊แท้ได้เหมือนกัน ดูที่ยันท่าน ต้องเป็นขอบตั้งเลยนะ อย่าลืมนะ ขอบตั้งเลย เส้นที่สองตัวนี้นะครับ เหมือนยันจะล้มนะ เนี่ย วงที่สองตัวนี้เหมือนยันจะล้มนะ ตัวนี้นะครับ ล้มเป็นคลื่นๆนะ เห็นไหมครับ อักขระเส้นขนแมว ผิวจะต้องตึง ตึงเลย ดูกันชัดๆจุดตายเลยที่ผมดู นี่ดู ขอบเหรียญ ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันไหมเนี่ย ขอบเหรียญจะเป็นกระแสแล้วจะเป็นวงเดือนวิ่งเต็มเลยนะ เส้นหลายขอบเลยวงเดือนเนี่ย มันจะติดยากหน่อยนะผิวไฟ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเส้นเนี่ย องค์จริงเนี่ยส่องจะเห็นเลยนะครับ ส่องจะเห็นเลยนะครับ จะเป็นวงเดือนนะครับ เป็นวงเดือนวิ่งกันแบบ เป็นเส้นกันแบบนี้ โค้งลงมา โค้งลงมาเนี่ยแหละ ซ้อนๆกันหลายๆเส้นเลยนะครับ ของแท้ ของจริงนะ ตรงนี้มันติดกรอบมองไม่เห็น ผมลองเยื่อนไฟดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ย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 ครับ เดี๋ยวผมจะค้างภาพไว้นะ มันจะเป็นเส้นแบบนี้มองยากหน่อยนิดนึงนะ ทุกคนเป็นเส้นวงเดือนซ้อนกันหลายเส้นเลยนะ เก๊ทำไม่ได้นะ ดูยันนะ แบบนี้นะ <coughs> เหรียญนี้มีประสบการณ์เลย ได้มาถึงก็ถูกหวยเลยนะครับ ได้มาถึงก็ถูกหวยเลยนะ สวยๆแบบนี้หายากแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้หายากแล้ว เป็นเหรียญเศรษฐี ดูครับ ใครมีก็ทักหาผมได้นะใครมีทักหาผมได้นะครับหลวงปู่ดู่วัดสแก ดูครับ โอเคครับ เป็นหลวงปู่อีกท่านหนึ่งที่ผมนับถือมากมากๆเลยนะครับผม มาก มากถึงขั้นว่าเอามาขึ้นคอเลยครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับมีข้อใดสงสัยผิดพลาดประการใดขาดเหลืออะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ